ປູກມັນນັ້ນ ຜົນຕອບຮັບບໍ່ໄດ້ດີປານໃດພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຕ້າຈົນບໍ່ຮູ້ວ່າໄດ້ຈັກລ້ານ ຫຼືວ່າໄດ້ຈັກແສນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂາຍມັນເທື່ອລະ 300,000 400,000 ປັນກັນຜູ້ລະແສນ 200,000 ພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ່າຂວັດກັບເຖົ້າແມ່ເຖົ້າພໍ່ກັບນ້ອງກັບຫຍັງແຫຼະ. ສຳວ່າສວນມັນເພິ່ນຄືບ່າວຕ້າວ່າແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າບ່າວຕ້າບໍ່ໄດ້ລົງມາເຮັດດອກຊ່ວງນັ້ນນະ ລົງມາຕໍ່ຈ້າງຄ່າເຖີຄ່າຫຍັງນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ອັນນີ້ເຄືອໝາກຕຸ່ມແຍເດ້ນີ້ ກຳລັງຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມາຈອບເປັນທິດ ທິດປາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາມາຈອບລົກຫຍ້າເພິ່ນ. ບ່າວຕ້າລົງມາກໍກາຍໄປກາຍມາຢູ່ເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ພໍແບບວ່າເຂົ້າໄປລົກຫຍ້າລົກຍຸມັນ ມັນກະໂອເຄ ຂຶ້ນງາມຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່ອນໃດຜຸຍລົງຫຼາຍກໍງາມຫຼາຍ ແຕ່ວ່ານີ້ແຫຼະເຄືອພີ່ນ້ອງເນາະ ເຄືອຫຼາຍ. ແລ້ວກະອີກຢ່າງບ່າວຕ້າຍັງບໍ່ໄດ້ສີດຢາອັນຂ້າຫຍ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກະມີຫຍ້ານຳແດ່. ເອົາ ກິນເຂົ້າແລ້ວທີນີ້ ເອົາເນາະ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາມາກິນເຂົ້າຢູ່ໃນກັນເນາະ.
ໄດ້ຫຍັງກິນນີ້ເນາະ? ລາບ
ບໍ່ແມ່ນລາບ ຕົ້ມເປັດ.
ຕົ້ມເປັດ.
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ລາບແຫ້ງ.
ອຸບໍ່ເນາະ ເປັນຫຍັງກໍພີ່ໃໝ່ລາວວ່າຫຍັງກໍ
ພີ່ໃໝ່ເອີ້ນຊົ່ວໄກ່.
ເອີ ຊົ່ວເນາະ.
ບ້ານເຮົາເອີ້ນໜຶ້ງສະໝຸນໄພຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ບັດໂຕອັນແດງໆນີ້ເດ້.
ເອີ ໂຕນັ້ນບໍ່ເອີ້ນຊົ່ວ.
ເອີ ນີ້ໂຕນັ້ນເອີ້ນຊົ່ວ.
ໂຕນີ້ໜຶ້ງສະໝຸນໄພເນາະ.
ເອີ
ໜ້າຈະແມ່ນ.
ແລ້ວໂຕນີ້ຂົ້ວ ແລ້ວກໍນີ້ແຈ່ວນີ້ເພິ່ນ.
ອັນສາມີຫາກໍມາລົກເທື່ອດຽວ ພໍດີແມ່ເຖົ້າເສຍ ແລ້ວກໍເຮັດບຸນເຮັດສິນ ແລ້ວກໍລົງດຳໄຮ່ດຳນາທາງນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ມາເກືອບ 2 ທິດເດ້ເນາະ. ເບິ່ງເຄືອກ່ຽວເຂົ້າມາເລີຍອະ ກ່ຽວມາເລີຍເດ້ນະ ຍາວໄວເລີຍເຄືອນີ້ນະ.
ເຄືອມັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຕັມຢູ່.
ເຄືອມັນກັບຈັກເຄືອຫຍັງນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍກົກອັນໝາກ
ສ່ວນຫຼາຍກໍເຄືອມັນທຽນແຫຼະ ດອນນີ້ມັນເປັນດອນເຄືອມັນເນາະ. ຈັ່ງໃດທາງບ່າວຕ້າເອງກໍຂໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ວ່າຢູ່ທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ທາງຕ່າງປະເທດນຳພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ປວດເກີບສະລະດັບ.
กำลังแล้วมื้อเช้านี่อยู่เฮือนกับพี่น้องเนาะ
แม่น ซ้ำไฮ่หนึ่งมื้อเช้านี้แล้ว แล้วก็พากันมานี่ต่ออีก
โอ้ยเนาะ พี่วุฒิ พี่ใหม่ พระอาจารย์ มาแวะเฮือนบ่ได้ ได้กินฮอดคาบสองคาบ
อีหลีได้มาแต่ละเทื่อนะ กับข้าวเหลือแต่กินสองสามคาบว่า
เพราะว่าตาใหญ่กว่าท้องนะ ตอนหิวแม่น <laughs> กะ
จริงๆ แล้วลาบก็ยังได้ แต่บ่เอา เอาแต่สามสี่อย่างมา
ว่านี่กะ มันกะแบ่งให้ทั้งบ่าวเวียนแน่
แม่น ทอดกระดูกข้าง
น้ำแน่พี่น้องเนาะ
เพิ่นมาแต่เฮือนนะ บ่แต่ทั้งเฮือนอิ่มนะ ทั่วถึงฮอดอีกสองสามหลังเลยล่ะ
เพราะว่า เว้าง่ายๆ แม่นอยู่พี่น้องเนาะ เพิ่นมาแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสู่กินได้
มาเป็นพี่เลี้ยงให้
เพิ่นมาเฮือนแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสู่กินนี่ นี่ เนาะ นี่ก็เพิ่น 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 นี่
อันนี้ของสามี
เออ นี่ของสามีพวก เพราะว่าบ่เป็นเฮ็ดแบบคือเพิ่นเนาะ สูตรแบบนี้นะ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาแหละ เป็นอยู่
ของเพิ่นสิเน้นพวกสมุนไพร เครื่องปรุงแบบอันนั้นเลย หาเมนูได้ค่ะ บ่ได้อุ่นเลยอะ เอาออกแต่ตู้เย็นมาเลย
คือกันกับทอดอันดูดข้างหมูแล้ว เฮาก็ทอดเป็นอยู่ แต่ว่าวิธีหมักมันต่างกัน
ขนาดเลยสามีเพิ่นมาแต่เรียนว่า เพิ่นอันมักสูตรอันหมูเพิ่นน่ะนัวๆ เพิ่นว่าเลย
คัก
คันพี่ใหม่มาดุนะ ย่านอ้วนอยู่อะ เพิ่นเฮ็ดกินแซ่บ
กันกับแจ่วบอง กับแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
คักแล้วพี่น้องเนาะ
พี่ใหม่เห็นคลิปแล้วฟ้าวมาเฮ็ดกินอีกเด้อ <laughs> บ่ เดือนนี้เพิ่นมาสองเทื่อเนาะ
แม่น น้อยก็
ช่วงที่หลังเดือนอันนั้น วางช่วงที่หลังนะเพิ่นขึ้นเซโปน วานเพิ่นมาแต่เวียกทางใต้ก็เลย
น้อยก็เพราะว่าพะแว่อีกแล้ว ยังมีอันภารกิจอยู่พี่ใหม่ป่ะ ยังไงก็เจอกันอีกแล้วเฮาอ่ะ คือเป้าหมายเพิ่นน่ะ คันบ่ เพิ่นบ่มีเวียกเมือทางวัดก็นั่นคือสิขึ้นไปแจก เป็นชุดยังชีพนะ เว้าแล้วก็ปลาแดก เกลือ แป้งนัว
ถุงยังชีพ
น้ำปุ้มน้ำปลาเนาะ ให้ทางชาวบ้านตะนาง แล้วก็คิดว่าจะไปทางถ้ำกองล้อนำพี้นะ เปลี่ยนแผน
ไปยามฝนงามเด้ล่ะ
เพื่อ เอ้า
มีโอกาสได้ไปอีกเทื่อนึงเนาะ
โอกาสหน้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอบนี้ถ้าได้ขึ้นเซโปนอีกรอบ บ่าวต้าสิแจ้งพ่อแม่พี่น้อง FC ล่วงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปรอบก่อนนะ เห็น FC บางคนเพิ่นก็คือไปแจ้งล่วงหน้านี่บ่าวต้า ว่าซั่น บางทีอยากสมทบ มีข้าวของติดไม้ติดมือขึ้นไปฝากทางนั้นนำ ว่าซั่นนะ เพราะว่าตอนนี้หากำลัง 11 โมงเนาะ เพิ่นยังบ่พักเที่ยง
เพิ่นพากันดำไฮ่ดำนา
ก็งามอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเดะ อันจะว่าฝนส่งมันตลอดตลอดกะพอได้เล็มอยู่ดอกพี่น้องเนาะ คันฝนบ่ปะช่วง คันฝนปะช่วงก็อยากแล้วเด้ ยามนาบ่มีน้ำ บ่มีอันไฮ่ บ่มีคันเด้ มันบ่มีคัน
เพราะว่าเฮาหว่านใส่อัน
นูน
นูนเนาะ มันเป็นดินดอนนะ
ใส่ออกไว สุกไวเหมือน อันนั้นสุกเข้างานนี่ก็ โอ้โห
แต่คืออัน ทางอันแม่บ่เวียดเพิ่นแล้วเพิ่นก็หว่านนำโตเพิ่นอันรุดมันก็งามเลยเนาะ
แม่น เพราะว่ามันยังสิฮอดยามฝนตกดินเด้ พอฝนตกดินปั๊บ ดินเฮาอิ่มน้ำแล้วก็มันก็ทานนี่อยู่
ให้ตัวหว่าน 35 ก็งามอยู่
บ่ตาหางแล้วหว่าน หางหว่านปุ๋ยได้สี่มื้อนี่บ่
ประมาณนั้น
หางสี่มื้อนี่กำลังดูดนะเมีย กำลังดูดปุ๋ย แต่ว่าปุ๋ยก็ครึ่งเดียวดอกนะ
อันนี้ก็ตั้งบ่หว่านบ่
เอาพอเอ้ย ไปเพิ่มเลยอยู่
ก็บอกให้เนาะ บ่ ถามว่าหว่านมันต้องออกแบบห่างๆ ประมาณนั้น อันนี้บ่มีเลย
เออ อันนี้
นี่
บ่ได้หว่านนี่ ไปบ้านมันก็บ่ได้เกี่ยวดอก
มันห่มนะ
โอ้ย บ่ได้เกี่ยว มันห่ม
อันนี้เรือหลอดอันโค้งรถอันนี้นะ
โธ่เนาะพี่น้อง แดดแท้แดดว่า ตอนนี้ก็กำลัง 12 โมง 1 นาทีพี่น้อง แดด แดด
เหื่อเข้าตา มาหาทางแถวห่มค่ะ
เอาเนาะ ในเมื่อมันฮ้อน เฮาก็อยู่ห่มแล้วก่อน บ่ไหวแล้วนี่วะ
เหื่อก็ยาวอันนี้
เนาะ บ่ได้ลงไปเอามาข้อมากินเนาะ
ไปนั้นก็ไปเอา เพราะว่าอยากได้เสียมสิไปหาหน่อไม้เลย
มาข้อนานว่าเขาไม่ตู้มีได้อพี่น้อง แต่ว่ามัน ได้ยินเขาเจ้าว่ามันสูงว่าซั่นเนาะ
นี่เขาเจ้าได้ใส่ซื้อเพียงกินได้
โอ้ กกสูงใหญ่นะผู้ใด เพื่อมันก็ค่อยไปเห็นสะลืออยู่พี่น้อง สูง สูง ยอมรับว่าสูง นี่ละ มื้อละเล็กละน้อยไปแล้วเฮ็ดได้ครับ
เนาะ มันบดกระเสียดได้ มันผัดแดดเหื่อเขาหูเขาตาดีเด้
มาตอนทำอิดน่ะห่มอยู่บ่นะ
แม่น ต้นมาน่ะบด
อ๋อ ยอดนั่นหมกใหญ่ทำน่ะ ยอดนั่นงามทำน่ะ ใหญ่คักเลย เวอร์อยู่ แล้วก็กกหมากตุ้มแยพี่น้องเนาะ หรือว่าหมากหมามุ้ย อันนี้ก็ถางเป็นแป้น แล้วก็
ไว้อยู่ฮ่ม บัดเฮามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เอาเตียงเอาหยังมาใส่นี่ หรือว่าปูสาดปูหยังนั่ง
แต่ละเทื่อก็ถางคู่เทื่อแหละ เพราะว่ามันยังบ่ขึ้น หกนี่
ว่าแล้วก็บ่ ข่อยบ่ได้ปรับมันเพียงเนาะ แบบขุดได้ ขุดอันตัวนู้นนะ คือว่าเลย แต่ว่าบัดฝนตกมาน้ำหง บัดพอได้อาศัยอยู่นู้นนี่เด้เนาะ พอได้อาศัยอยู่นู้นพอดีบัด ฮ่มโพธิ์นี่แหละพี่น้อง ได้ฮ่มโพธิ์แหละ ตะกี้ต้นน้อยๆ ได้พี่น้อง เฮาแขวนเห็นบ่
เปมาแขวนคือสิคักเนาะ แขวนคานี้
แม่น โอ้ ได้เปก็คักแล้ว มันบ่อยากเฮ็ดฮอดเวียกบ่ได้ ได้เปก็ โอ้ ทางนั้นก็ยังบ่ได้ขึ้นอยู่ได้เพิ่นกับพี่น้องเนาะ ป๊าด โอ้ พุ้น ลิบลับลิบลับอยู่ ซูมมาให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเนาะ อู้ ฝูงเตกาทวน ทวน เสียงตู้ เสียงเพลง
เข้าบ่อนจุข่อยพัดกับน้องนะ
เสียงลำเต็มอยู่ ข่อยว่าอยู่ผู้ใดมาหว่านข้าวใช่นี่วะ
พัดข้าวอันนี้มันก็ขึ้นแล้ว
โอ้
พากันเฮ็ดเหี่ยเฮ็ดหายไปเนาะ
ขี้ยุมันอยู่นี่เนาะ
แม่น
มันเลยออกนี่ ปานนั้นว่าข้าวลีบ
แม่นสิพัดข้าวเป็น
มันบ่ได้แม่นข้าวลีบเลยพี่น้องเนาะ แน่ละ จุ่มอยู่ ตั้งแม่นข้าวตึงนี่แล้วนี่ หลังจากผ่านไป 3 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ แดดเอาฝนเลย บ่ เพิ่นว่าเนาะ ฝนสิตกเมฆตั้งเหง้า ฝนสิเซาเมฆตั้งงูนว่าซั่น อันนี้จักสิแม่นตั้งงูนหรือตั้งเหง้าพี่น้อง แก่นมันดำ มันไหลมาเรื่อนๆ เลยมีกันเนาะ อ๋อ นกกังแกพี่น้องเนาะ ใช่เลย ปู๊ ปู๊ เป็นหมู่ เป็นหมู่ไป ตอนหว่านใหม่ๆ นี่ โอ้ย มาหาจิกกินข้าว มาเด้อทางนั้นเด้อ นั่งซะเมื่อยเด้อ เก็บ เก็บ สันเก็บ จ้างวันหนึ่ง 300 บาท มา มา ผู้ใดสิมาลกหญ้าพี่น้องเอ้ย มี FC ว่าบ่าวต้าว่าซั่นเนาะ นาบ่าวต้าจักไร่ว่าซั่น โอ้ย อย่าถามมาเรื่องไร่ถอนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวต้าก็บ่ฮู้ว่าไร่หนึ่งจักเม็ด หรือว่า 40 คูณ 40 บ่ต่อไร่หนึ่ง ได้ยินน้องไร่ว่ามื้อน่ะ หรือว่า 20 คูณ 20 บ่ เขาเอิ้นไร่หนึ่งนั่น น้องไร่ว่าอยู่นะมื้อนั้นเนาะ เพราะว่าบ่าวต้าอยากจ้างฉีดยาพี่น้องเนาะ ฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะว่าได้ยินเขาเจ้าว่าอยู่บ้านห้วยเมาว่าซั่นเนาะ หรือว่าบ้านหนองกุงบ่พี่น้อง เขาเจ้ารับฉีดตุกละ 50,000 เนาะ หรือว่า 50-60 พัน ถ้าว่ามันแดด ถ้าว่ามันแดด มันฝนบ่ตก ถ้าหญ้าขึ้นหลายอีหลีก็สิได้ไปฮับเอาน้องไลเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย มาฉีดให้เนาะ เพราะว่าน้องไลเพิ่นนี่บ่ได้เลือก เพราะว่าเพิ่นฮับฉีดยาฆ่าหญ้า หรือว่าฉีดไล่สวนอ้อยสวนมัน เป็นอาชีพอยู่แล้วว่าซั่นเนาะ แต่ว่าบ่าวต้าผู้บ่เคยนี่ก็ โอ้ย คิดย่านอยู่แหละพี่น้องเนาะ โธ่ แดด ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ว่าปีนี้สิได้จักกระสอบ ปีที่แล้วนี่เฮ็ดนาเอื้อยเนาะ ได้ 30 31 บ่ หรือ 32 สอบนี่แหละพี่น้องเนาะ หรือว่า 35 บ่เนาะ จำบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย อันนั้นนาเขาน้องเนาะ เพิ่นก็หว่านคือกันพี่น้องเอ้ย เลาะสายไปนี่ อันนี้นี่พูดของเฒ่าแม่พี่น้องเนาะ นี่คาหลักแดนนี่ นี่พูดของเฒ่าแม่ แล้วก็ขึ้นมาพากกกโพนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่าพูดบ่าวต้ากับสามีซื้อนี่ คาไฮ่นาตัวนั้นพี่น้องเนาะ ไฮ่นาตัวนั้น แต่มันเว้าง่ายๆ คือกว้างลุ่มจ้อมเทิงพี่น้องเนาะ นาที่บ่าวต้าซื้อกับสามีนี่ แต่กี้มันสิเป็นพอดหนทางย่างลงมานี่พี่น้องเนาะ พอดหนทางย่างลงมาสิ โอ้ย ฮกดอนนี่ตอนน่ะ เนี่ย มันสิขึ้นไปเซิงกกจิกนี่แหละพี่น้องเนาะ หมุนเข้าไปหั่น แหลมขึ้นไป ขึ้นไป อยู่เทิงนั่นประมาณ 10 กว่าโยกนี่นะ 14 โยกบ่ คือ 15 โยกนี่แหละ ไฮ่โต ไฮ่นาพุ้นก็ยังบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเนาะ เพราะว่าหว่านนำหลังตัวนี้ ตัวนี้ยอดเอาพี่น้อง มีแต่ไฮ่ สองไฮ่เทิงหั่นบ่มีน้ำเนาะ ไฮ่ใหญ่ก็บ่ปานใด มีแต่ไฮ่ต้นกล้าเพิ่นใหญ่แล้วก็สิมาหลกพี่น้องเนาะ มาหลกสำใส่บ่อนใดอันเพิ่นบ่ออก บ่อนหัวโลนหั่น ก็ปีนี้ก็ถือว่าหว่านหลายคนอยู่เด้อพี่น้องเนาะ เบิดบ่ เบิดบ่ แนมไปคือว่าอยากเบิดแหละเครือ ว่าส่วนหลายก็เน้นเครือแหละพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเครือแหละ ขึ้นมาแล้วเกี่ยวต้นข้าวเลย ต้นข้าวเฮาก็สิบ่ขึ้นเด้อบาด หมอเครือนี่ หมอหญ้าก็นี่คือกัน แต่ว่า โอ้ มันหลายเกิน หมอหญ้าหลกบ่ไหว ถ้าเว้าเรื่องหลก อย่างเดียว กินข้าวประมาณเริ่มจากกินข้าวอีกแล้วนะวะ เนาะ โอ้ย โอ้ โอ้ ยางรถบ่เตียง โอ้ ยางรถแตก ใส่ยางรถใหม่เนาะ บ่ได้ออกไปเวียกหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะ ทางบ่าวต้าเองก็ได้ ก็คือว่าแหละเนาะ หากำลังแล้วดำนา อยู่ในเฮือนเขาพ่อเฒ่า มื้อเช้านี่โลดพี่น้องเนาะ แล้วมื้อเช้านี่ตอนประมาณ 10 โมงนี่แหละพี่น้องเนาะ แล้วมื้อเช้านี่ 10 โมง แล้วก็ออกมาพี้ประมาณ 11 โมงพี่น้องเนาะ ออกมาหลกหญ้าหลกหยัง ยังทางนาเฒ่าพ่อ เฒ่าพ่อก็ดำบ่หลายปานใดปีนี้ ท่งหนึ่งเพิ่นก็ได้ ท่งแคมทางนั่นแหละ ท่งในก็ส่ำว่าแบบจั่งใด อัดตะกอกตะกร้าไปนะพี่น้องเนาะ ก็ไคกว่าปีแต่เก่าอยู่ ปีแต่เก่า โอ้ยเนาะ เพิ่นก็ดำหลายขนาด ว่าปีนี้จั่งว่าคนหว่านคนหยอดหลายพี่น้องเนาะ แถวนั้นมันเต็มอยู่ นี่ก็จักสิได้จักสอบจักสิบแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผลตอบรับได้ดีก็ปีหน้าเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดใหม่ เพราะว่าปีนี้แบบลองเบิ่งหั้นนะ ปลูกมันนั่น ผลตอบรับบ่ได้ดีปานใดพี่น้องเนาะ บ่าวต้าจนบ่ฮู้ว่าได้จักล้าน หรือว่าได้จักแสนพี่น้องเนาะ ขายมันเทื่อละ 300,000 400,000 ปันกันผู้ละแสน 200,000 พี่น้องเนาะ ว่าควัดกับเฒ่าแม่เฒ่าพ่อกับน้องกับหยังแหละ สามารถสวนมันเพิ่นคือบ่าวต้าว่าแหละเนาะ เพราะว่าบ่าวต้าบ่ได้ลงมาเฮ็ดดอกช่วงนั้นนะ ลงมาก็จ้างค่าเถิกค่าหยังนี่แหละ และกำไรของเถิกไฮ่เถิกนานี่ก็คือมันแปนนี่แหละพี่น้องเนาะ กำไรที่ว่าปลูกมันปลูกหยังบ่ได้ไร ฮั้วนี่ก็ปีหน้านี่ยันไปแหละพี่น้องเนาะ ปีหน้า ปีนี้ยังโอเค ยังได้อยู่ คือว่าบ่าวต้าสิถอนเอาฮั้วมันนี่บ่เนาะ มื้อเฮ็ดฮั้วหมากม่วงพี่น้อง ເພາະວ່າຄິດຢາກປູກມ່ວງໝາກຫຍັງຢູ່ ພໍໄດ້ມີຮົ່ມພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດີ່ນເຮືອນບ່າວຕ້າຕ້ອງຕັ້ງໃໝ່ລະ ມີຮົ່ມ. ໃຫ້ກວ່າເພິ່ນຊິໄປຫາເລາະຂາຍຫຍັງເນາະ ຖືກະຕ່າ ຖືກະຕ່າກະບຸງຂ້າງແນວ. <laughs> ເພາະວ່າບ່າວຕ້າແນະນຳໃຫ້ເພິ່ນຄັກແລ້ວ ເອົາປາດກະສອບວ່າພາຍເຮັດຖົງໃສ່ຖົງຈ່ອຍໂລດ ຈັ່ງງ່າຍ. ຍິນວ່າຜູ້ບ່າວສາວຈ່ອຍມາເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງ ບ່າວຕ້າຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນ ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປດອກພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ຍິນບ່າວຈິດເວົ້າມື້ວານນີ້ວ່າ ຜູ້ບ່າວສາວຈ່ອຍເພິ່ນມາເດ້ ຊັ້ນເຈົ້າວ່າຂຶ້ນໄປເຫັນແລ້ວບໍ່? ຍັງວ່າ <laughs> ມາຫຍັງແລ້ວເນາະນີ້ ເພິ່ນສົ່ງຫຍັງມານີ້ເບິ່ງ ທາງຈີມິວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົກໃຈເບິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄິດວ່າເພິ່ນສົ່ງຈີມິວສັ່ງມາ ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບດົນ ຫົວຄິດອີກເລີຍ. <laughs> ເຈົ້າວ່າຫຍັງເກາະ? ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ແລ້ວມື້ນີ້ມື້ໜ້າກໍໃໝ່. ເຮັດວຽກຫຍັງຢູ່ເຮືອນ ຄືບໍ່ເຫັນເຮັດວຽກຫຍັງ? ໂອ້ ຊັກເຄື່ອງກໍໄປຊັກຄູ່ມື້ຄູ່ເວັນເນາະ. ມື້ໃດວ່າງແລ້ວກໍມາ ມື້ໃດບໍ່ວ່າງແລ້ວກໍຢ່າ. ໂອ້ຍ ໄປແລ້ວນີ້ມື້ດຽວກໍເກັ່ງແລ້ວເນາະ. ມື້ໃດເຮົາວ່າງແລ້ວກໍມາ ມື້ໃດເຮົານີ້ແລ້ວກໍໂຈະ ວຽກງານກໍໄດ້. ເພາະວ່າມັນຂອງເຮົາເດ້ບັດ ບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ບັງຄັບ ຫິບເອົາມາຂາຍໃຫ້ຢາກ <laughs> ຂາຍເຄື່ອງເນາະ. ໝາກພຸ່ມພວງກໍບໍ່ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄິດຢາກຢູ່ເດ້. ນ້ຳຊານົມເຢັນໆ ກໍເຮັດໄປແຫຼະ ເຮັດໄດ້ຊະເນາະ. ໝູ່ຜູ້ດຳກໍຍັງດຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວມື້ໃດນີ້ກໍແລ່ນໄປຊ່ອຍຖ້າພໍ່ຖ້າແມ່ນຳພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍໄດ້ຍວດກັນໄປຫັ້ນແຫຼະ. ນີ້ກໍຍາມແລ້ວ ນີ້ກໍໄດ້ສ່ຳໃດກໍເອົາ. ຂອງໝູ່ກໍເຮັດໄດ້ສະເພາະພື້ນຫຍ້າພື້ນໂຍະກໍມັນຫ້າມມັນບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນເກີດນຳຂີ້ດິນຂີ້ດອນເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ເຫຼື້ອມບໍ່ ຫຼືໜໍ່ໄມ້ກະສະບໍ່ນີ້? ເພິ່ນລົງໄປຫາໜໍ່ໄມ້ພຸ້ນເນາະ ຕົ້ມຈ້ຳແຈ່ວ ໂອ້ຍ ບີບໝາກນາວໃສ່ຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ ແຈ່ວໝາກນາວ ຄັກແລ້ວລະ.
อ่ะ โอเค ซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย